สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับครูน้ำมนต์นะคะ อีกเช่นเคยนะคะ <laughs> ทุกวันศุกร์เว้นศุกร์นะคะ ในกลุ่ม อ่า ตอนนี้มาไลฟ์นะ ในเพจนะคะ ในเพจของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็แชร์นะคะ ไปในกลุ่มเสกจิตชีวิตปาฏิหาริย์ของครูจอนนี่เหมือนเดิมนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เหมือนเดิมนะคะ นะคะ แล้วก็แชร์เข้าไปในกลุ่มของครูน้ำมนต์โปรแกรมจิตชีวิตปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ ใครได้ยินเสียงนะคะ ใครได้ยิน คำเตือน <laughs> ข้อความเตือนนะคะของเฟซนะคะก็เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะมาทักทายร่วมกันได้นะคะมาคุยมาพูดคุยเรียนรู้นะคะด้วยกันนะคะ เข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายนะคะกันได้เนาะแล้วก็ บอกนิดนึงนะคะว่า เสียงเป็นยังไงบ้างนะคะเสียงชัดนะคะภาพชัดไหมนะคะ คำเตือน โอเคนะ วันนี้ก็เป็น ความรู้นะคะ เนื้อหาดีๆนะคะที่จะมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ในบรรยากาศสบายๆเนาะนะคะในบ้าน <laughs> บ้านสวยไหมมี โซฟา โซฟาไลท์น่ารักน่ารักนะคะอืม ใครว่างไม่ได้ทำภารกิจอะไรนะคะก็ เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> เป็นเพื่อนกันได้นะคะ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันสำคัญทางศาสนาอ้อ พระจันทร์เต็มดวงด้วยใช่ไหมเนี่ยวันนี้ใครไปชมพระจันทร์มั้งคะ ใครไม่มีเพื่อนชมพระจันทร์ก็ มาอยู่เป็นเพื่อนคุณน้ำมนต์ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ย โอเคนะคะเดี๋ยวก็สามารถมาติดตามย้อนหลังได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ มาพูดคุยกันในเรื่องของ เทคนิคนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับ เอ็น แอล พี เนี่ยแหละค่ะเนาะเพราะว่าเราเนี่ย สายเสกใช่ไหม <laughs> สายเสกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี ประสิทธิภาพมีศักยภาพเนาะในการ เขาเรียกอะไรอะจินจินตภาพเนาะจินตภาพมโนก็คือจินตภาพนั่นแหละนะคะจินตนาการนะคะความสุขความสำเร็จนะคะของเรานะคะเนาะต้องฝึกเนาะเออบางทีเราอาจจะไม่เคยแบบ อ่า ฝึกในเรื่องของการ มองเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองอ่ะเออ เคยฝึกไหมอ่ะหรือไม่ก็ลองนึกถึงความสำเร็จของตัวเองในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะแต่ว่าบางทีมันก็ผ่านไปแล้วเนาะแต่จำความรู้สึกได้ก็พอเนาะแต่ว่าอ่าอย่างเช่นภาพเนี่ยถ้าเป็นภาพเนี่ยเราต้องต้องต้องนึกอะค่ะต้องจินตนาการว่าเอ่อในวันที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยประสบความสำเร็จในเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ย อ่าเราจะมีอ่าหน้าตายังไงนะคะมีความรู้สึกอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเทคนิคนะคะ <laughs> มโนนะคะมโนอย่างไรนะคะจินตภาพอย่างไรให้เกิดปาฏิหาริย์นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง เราจะไปเร็วๆรัวๆเลยนะคะเพราะว่าเออก็เดี๋ยวทุ่มครึ่งเราก็จะมีนัดสวดมนต์กันเนาะเอาแค่เอาสั้นๆพอเป็นเคล็ดเคล็ดลับความรู้เทคนิคต่างๆนิดๆหน่อยๆเนาะนะคะมาแบ่งปันกันนะคะ ก็นะคะข้อแรกนะคะก็คือนะคะให้นึกถึงเรื่องราวในอดีตนะที่เป็นเรื่องดีๆอะค่ะที่เรามีความสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในเหตุการณ์นั้นๆนะคะให้นึกถึงภาพนั้นให้ได้อะเออลองนึกดู <laughs> เนาะ เหมือนเหมือนเหมือนคลิปก่อนๆไหมเออคลิปก่อนๆก็คือการ การ anchoring นะบางทีมันก็ต้องใช้ใช้ภาพความสุขความสำเร็จนั้นเหมือนกันนะคะมาใช้ในการฝังฝังสภาวะจิตเชิงบวกของเรานะคะก็คล้ายๆกันเนาะแต่อันนี้เราจะมัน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 เน้นนะคะเน้นในเรื่องของการ สร้างภาพอ่ะเออสร้างภาพเนาะอืม เพราะนั้นถ้าจะสร้างภาพมันก็ต้องมีเรียกอะไรอ่ะมี ภาพความสำเร็จเนาะที่เคยเคยได้รับอ่ะเออเพราะว่ามันจะได้ง่ายนะง่ายต่อการที่เราจะนึกภาพต่อต่อไปเออเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมา <laughs> นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอแชร์ อ่าคุณเดือนเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะคุณเดือน โอเคนะคะใครเข้ามาก็สวัสดีทักทายกันได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อต่อไปนะคะก็คือนะพูดถึงเรื่องที่ตัวเองต้องการอ่ะเออ สิ่งที่ตัวเองต้องการนี่คือเหมือนเป้าหมายอะค่ะเป้าหมายเรามีอะไรบ้างให้ให้ละเอียดอะค่ะให้ชัดเจนแล้วก็ เออเขาเรียกอะไรอะ ให้ให้แบบ เน้นไปเลยรายละเอียดไปเลยค่ะอย่างสมมติว่าอ่าเราต้องการบ้านสักหลังเนี่ยเออบ้านเนี่ยเป็นยังไงลักษณะยังไงสีอะไรหลังคาสีอะไรรั้วสีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่อราคาประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป้าหมายคือกำหนดเวลาไปเลยก็ได้ค่ะภายในกี่ปีเนี่ยมันก็จะมีเนาะระยะอ่าเป้าหมายระยะสั้นกลางยาวอย่างเงี้ยนะคะเนาะถ้าจะเป็นถ้าเป็นเป้าหมายใหญ่ก็คือมันจะต้องเป็นระยะที่ไกลไกลไปนิดนึงใช่ไหมกลางกลางกับยาวใช่ไหมนะ ถ้าถ้าระยะเร่งด่วนสมมติว่าคุณต้องการภายในอาทิตย์นี้ เดือนนี้อะไรเงี้ยก็คือต้องเป็นเป้าหมายเร่งเร่งด่วนเนาะเออนะคะอืมลองดูนะคะว่าเป็นเป้าหมายที่มันเป็นไปได้ไหมหรือว่าต้องเร่งด่วนไหมอะไรเงี้ยนะคะแบ่งเวลาดูนะคะว่าสมมติว่าคุณต้องการอย่างบ้านเนี่ยบางทีมันมันเร่งด่วนไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมเออภายในปีภายในเดือนนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นปีหน้าสองปีหน้าอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมอ่านะคะเนาะแต่ก็ต้องดูเขาเรียกอะไรอ่ะดูต้นทุนของเราด้วยนะคะอืม แต่ถ้าสมมติว่าอย่างสิบปีเงี้ยก็ไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยก็เราสามารถตั้งเป้าไปได้เลยนะคะเนาะนะคะ เอาให้ละเอียดนะรูปรสกลิ่นเสียงเป็นยังไงนะคะเวลาที่เราจะได้รับอ่าในสิ่งนั้นๆเนี่ยเออบ้านนั้นน่ะนะคะเอ่อหรือว่าจะเป็นรถอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถเนี่ย สีอะไรยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เอ่อ กลิ่นยังไง <laughs> เออนะเวลาที่เราเข้าไปในรถแล้วกลิ่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออว่ามโนไปมโนนะเบนซ์นะคะเบนซ์เป็นยังไงโอ้ยป้ายแดงโอ้ยนั่งกี่เปิดประทุนไหมอะไรเงี้ยนั่งได้กี่คนอะไรเงี้ยเนาะเราก็นึกไปของเราไปเนาะนะคะ นะเดี๋ยวต่อไปนะคะข้อต่อไปนะคะก็คือนึกถึงเหตุการณ์หรือว่าอ่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะคะ ก็อ่าตั้งไปเลยก็ได้นะคะว่า เอ่อจะเป็นระยะเร่งด่วนหรือว่าระยะสั้นกลางยาวเงี้ยนะคะแล้วก็ ให้เลือกมาสักสักข้อหนึ่งเงี้ยค่ะเนาะ เอาที่เป็นเหตุการณ์ที่มันชัดเจนเอาเหตุการณ์เลยเนาะเอาเป็นเหตุการณ์เลยว่าอ่ะสมมติว่าคุณอ่าได้แต่งงานเงี้ยเนาะเหตุการณ์ของคุณเป็นยังไงอ่ะสมมตินะสมมตินะนะคะเจ้าบ่าวของคุณมีหน้าตายังไงในงานที่คุณอ่าได้ แต่งงานเนี่ยมันมี อ่ามีอะไรเรียกอะไร บรรยากาศเป็นยังไงนะคะแขกเป็นยังไงเงี้ยมากี่คนมาเยอะไหมอะไรเงี้ยเนาะนะคะก็นึกภาพเหตุการณ์ไปเลยอย่างเงี้ยเออมีเป้าหมายไหม <laughs> ก็มีเหมือนกันนะ <laughs> อยากจะมีเหมือนกันนะเนี่ยเออเนาะนะคะทีเนี้ยนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นในเรื่องของอ่า ของเป้าหมายที่เราอยากประสบความสำเร็จเนี่ยลองลองมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะคะที่ที่จะมาแบ่งนะคะคือมาแบ่งปันนะคะก็คืออ่ะเช่นนะคะ ลองหาภาพ คนสำเร็จอะเออภาพคนสำเร็จที่เรา เราอยากจะเป็นแบบแบบอย่างตามเขาอะเออนะคะเอามาแปะนะคะ เอามาแปะตามผนังก็ได้เนาะจะเป็นเป็นบอร์ดทำเป็นบอร์ดก็ได้นะคะแล้วก็เอาหน้าเรา <laughs> หน้าเราไปแปะทับเลยก็ได้เนาะคล้ายๆกับว่า ล้อเลียนไปล้อก๊อปปี้ไปเลยนะคะล้อไปกับเขาเลยอย่างเงี้ยนะคะว่าอ่ะสมมติว่าเราเรามีอ่า ผู้ประสบคนที่ประสบความสำเร็จที่เป็นไอดอลของเราเนี่ย มีใครนะคะเราก็เอาภาพของเขาน่ะนะคะแล้วก็มาแปะเนาะจะเอาเป็นหลายรูปหรืออะไรก็ได้เนาะแล้วก็เอาเอาหน้าเรา <laughs> ตัดหน้าเราไปแปะเลยก็ได้เนาะนะคะเออ ก็ก็เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆเนาะลองดูก็ได้นะคะไม่เสียหายเนาะแต่ว่าคือหลายๆหลายๆคนเนี่ยที่เขาทำก็คือเขาก็สามารถพิสูจน์มาแล้วเนาะมันมันเหมือนว่าเราได้พอเราแปะเราต้องมองทุกวันด้วยนะแล้วเราก็ต้องพูดถึงทุกวันว่าเออเนี่ยฉันเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นี้ที่เราต้องการเนี่ยฉันเนี่ย สามารถ copy อ่าความสำเร็จของคนนี้ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นแนวคิดความคิดความฝันหรืออะไรเงี้ยเราขอ copy เขาอะไรเงี้ยนะคะขอเป็นแบบเขาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ อ่าการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยเราก็ copy เขาตามเขาไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะก็ก็คือนะคะในเรื่องของอ่ะคลิปอย่างเงี้ยนะคะคลิปที่เกี่ยวกับธุรกิจการงานหรือเป้าหมายที่เราต้องการนะคะลองนะคะหาลองหามาดูแล้วก็ลองเอามาฟังทุกวันทุกวันนะคะสมมติว่านะสมมติว่า อ่าอยากจะเป็นอย่างอย่างครูจอนนี่อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> นะอยากจะ copy ครูจอนนี่นะเป็นอ่า นักโค้ชนะที่รูปหล่อนะเก่งพูดเก่งอะไรเงี้ยนะคะเป็นไอดอลแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะเป็นที่เคารพของอ่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศทั่วโลกเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็อ่ะดูคลิปของท่านบ่อยๆเนาะนะคะแล้วก็ อ่าท่านมีแนวคิดนะคะแนวคิดยังไงแง่คิดยังไงคำพูดคำจายังไงอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอามาดูเป็นตัวอย่างเนาะ copy idol ไปเลยนะคะเทคนิครู้แล้วใช่ไหม copy idol ยังไงนะคะอืมนะหรือว่าอ่ะ อ่าอย่างอย่างอย่างเราเราอยากจะโชคดีนะคะในเรื่องของ โชคลาภเนาะโชคลาภอะไรเงี้ยปาฏิหาริย์อะไรที่เป็นปาฏิหาริย์เนี่ยโชคลาภเนี่ยมีแต่คนต้องการอยู่แล้วเนาะนะคะก็ ดูเวลาเราดูข่าวหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็ copy เขาไปเลยนะก็แสดงความยินดีกับเขาก่อนเนาะนะคะแสดงความยินดีแล้วก็ อ่าอนุโมทนาบุญกับเขาเขาทำบุญอะไรมานะคะขอ copy ความโชคดีขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะว่า เดี๋ยวนะคะ พอดี <laughs> เหมือนจะเตือนสวดมนต์ <laughs> นะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับเขานะคะว่าเขาทำบุญอะไรมาเนาะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ขอ copy ความโชคดีนะคะ ความสุขความสำเร็จของเขานะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เขาได้ทำมาเนี่ยเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะอืมขอ copy ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ โอเคนะคะก็ น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคือ การสร้างจินตภาพเนี่ยบางทีเราจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ นึก นึกถึงภาพให้มันชัดเจนอ่ะเออเนาะอย่างที่บอกนะคะอย่างอย่างถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าบ้านเนี้ยนะคะ ลองลองกำหนดไปด้วยนะคะว่าเออมันเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อ่าภายในกี่ปีราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วก็ภายในกี่ปีเงี้ยที่เราต้องการจะได้เงี้ยนะนะคะก็ลองนึกดูเนาะแล้วในบ้านเรามีเรามีกี่คนมีใครอยู่บ้างมีเรามีครอบครัวของเรามีลูกของเราอะไรเงี้ยนะคะอืม ก็ ก็ลองฝึกดูฝึกดูเนาะนะ นะอ่าอาจอะไรหลายคนอาจจะเคยเห็นเห็นในอ่าเวลาเรา เวลาเราฟังคลิปนะคะฟังคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างอ่าพระที่นำสวดหรือว่านั่งนำนั่งสมาธิเนี่ยเนาะเราก็ลองหลับตาดูนะคะลองฝึกแล้วก็ อ่านึกภาพตามตามท่านไปนะคะนะคะแล้วก็อย่างเป็นคลิปเกี่ยวกับการโปรแกรมจิตเนี่ยนะคะของครูจอนนี่หรือของใครก็ตามนะหรือของครูจของครูน้ำมนต์นะคะนะคะของถ้าจะเป็นของครูน้ำมนต์นะก็เวลาเราฟังฟังโปรแกรมจิตเนี่ยนะคะเราจะต้องนึกภาพตามไปด้วยนะคะเออว่าท่านนำเราไปแบบไหนประสบความสำเร็จยังไงความรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงคือต้อง ต้องฝึกอะค่ะเนาะอืมนึกภาพตามไปด้วยเนาะนะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเล็กๆน้อยๆที่จะเอามาแบ่งปันกันนะคะอาจจะมาเร็ว <laughs> มาเร็วไปเร็วนะคะเพราะ มันตอนนี้อยู่เหมือนอยู่สองร้อยคนนะแต่ยังไม่มีใครคุยด้วย <laughs> คุยคนเดียวนะคะอืมวันนี้ใครไปทำบุญบ้างคะนะไปทำบุญก็อ่า คุณน้ำมนต์ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกบุญกุศลนะคะของของทุกท่านนะคะที่ได้ทำในวันนี้ด้วยนะคะเออเนาะ ก็วันนี้ก็ถือศีลนะถือถือศีลห้าอยู่กับบ้านสวดมนต์นะคะสวดมนต์อืม สวดมนต์พระมหาจักรพรรดินะคะร้อยเก้าจบนะคะ แล้วก็สวด เงินล้านนะคะร้อยเก้าจบนะคะอิติปิโสร้อยเก้าจบเนาะแล้วก็คาถา อื่นๆ <laughs> ก็ปฏิบัติธรรมอยู่บ้านนั่งสมาธินะคะแล้วก็ฝึกจิตนะคะปฏิบัติ ตามคลิปของพระอาจารย์มหาวรพจน์นะคะซึ่งอพอได้ทำตามท่านแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราเรารู้สึก สงบแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะเนาะนะคะ ลองดูนะคะตามตามจิตนะดูจิตของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะต่อไปนะมันจะมันจะเหมือนว่า มันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง อ่า ต้อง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 ฝึกด้วยตัวเองอ่ะเออมันต้องรู้ด้วยตัวเองเนาะมันต้องสัมผัสด้วยตัวเองเออต้องต้องทำด้วยตัวเองอ่ะเพราะว่า ในยุคสมัยเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราเนาะเราก็เรียกอะไร มีเวลามีโอกาสก็รีบทำเนาะรีบทำรีบอ่า ปฏิบัติ <laughs> ปฏิบัติอย่างน้อยๆก็ให้ตัวเองเนาะมีความสุขเนาะแล้วก็อ่าแบ่งปันคนอื่นได้ด้วยเนาะบางทีเนี่ย เจอใครที่เขา มีความทุกข์หรืออะไรเงี้ยนะเราก็สามารถแนะนำเขาได้นะคะเออเพราะบางทีเนี่ย เศรษฐกิจสมัยนี้หรือ บรรยากาศบ้านเราเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเนี่ย มีคนที่ เครียดเยอะอ่ะเออบางที เราเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ในเรื่องของ เงินทองได้เนาะอาจจะทำบุญได้บ้างนิดหน่อยเนาะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาได้ตลอดเวลาถูกไหมอืมไม่สามารถให้เขาได้เยอะนะคะสิ่งที่เราที่จะสามารถให้ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ ของความความคิดอะนะคะ ในเรื่องของจิตการฝึกจิตนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ <laughs> สวัสดีทักทายกันได้เนาะแต่ว่าใกล้ละใกล้จะจบละนะคะ ก็เนี่ยนะคะ อ่ามันเหมือนเราได้ แผ่พลังงานดีๆนะให้กับเพื่อน เพื่อนๆของเราด้วยนะคะอืมถึงแม้ว่าเราไม่ได้ออกมาอย่างนี้แต่ว่าอย่างการสวดมนต์หรือแผ่แผ่เมตตาหรืออะไรเงี้ยก็ก็ทำได้สามารถทำได้เนาะอืม เขาเรียกเขาเรียกอะไรแผ่พลังงานดีๆเนาะอืมนะ แต่ว่าถ้าถ้าเรามีโอกาสเราก็ อ่าแบ่งปันในเรื่องของของคลิปหรือว่าวิดีโอหรืออะไรเงี้ยก็แชร์ไปในเฟซก็ได้ค่ะคือในเฟซเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นจะต้อง ไม่ต้องพูดเรื่องความทุกข์ของตัวเองมาก <laughs> ใช่ไหมเออเนาะเราก็แชร์ธรรมะบ้างอะไรบ้างเรื่องดีๆหรือแง่คิดดีๆนะคะที่สามารถจะช่วยอ่า ช่วยคนได้อ่ะเออ คิดว่านะ ถ้าเขาได้อ่านหรือว่าแม้จะได้ผ่านสายตาบางทีมันอาจจะมีข้อความหรือคลิปอะไรดีนิดๆนะคะที่เป็นทำให้เขาตกผลึกนะคะในจิตของเขาได้หรือว่า ก็เรียกตื่นรู้อ่ะตื่นรู้เออใช่คำนี้นะคะถ้าตื่นรู้เนี่ยโดยที่เขาเห็นคลิปของเราเนี่ยเราก็จะเป็นไงรู้สึกเป็นไงฮะได้บุญเนาะแต่บางทีเขาไม่ได้มาบอกเราหรอกแต่เขาก็ต้องรู้สึกขอบคุณเราถูกไหมนะคะ นะในเวลาที่เขารู้สึกขอบคุณเราก็โอเคค่ะเราก็ได้บุญแล้วแหละเออนะคะ ก็ อ่ะไปถึงไหน <laughs> เราจะมาในเรื่องของการมโนใช่ไหมเออและอย่างนะคะพยายามนะคะอย่ามโนในเรื่องที่เราไม่ต้องการเนาะนะคะก็เน้นย้ำกันมาตลอดนะคะว่า สิ่งที่เราไม่ต้องการนะสิ่งที่เราไม่อยากได้ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนึกถึงนะไม่ต้องไปมโนมากเนาะเนาะ มโนนะคิดถึงรู้สึกถึงเฉพาะ สิ่งที่เราต้องการนะคะสิ่งที่เราอยากได้อยากมีก็พอนะคะเออ เพราะว่าเพราะอะไรนะเพราะว่ามัน เขาบอกว่ายิ่ง ยิ่งพูดเล่นอ่ะเออพูดเล่นมันจะเป็นจริงอ่ะเออนะแต่เราก็คงจะไม่พูดเล่นในเรื่องของเรื่องลบๆอยู่แล้วใช่ไหมเนาะเอาพูดเล่นในเรื่องดีๆแล้วกันเนาะนะคะ <laughs> มิตรภาพดีๆความสุขดีๆครอบครัวดีๆอะไรเงี้ยนะคะอืมโอเคก็มีสิ่ง เรื่องราวนะมาแบ่งปันกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็ สมควรแก่เวลา <laughs> มาเร็วเคียมเร็วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องสวดมนต์นะคะใครที่อ่าสวดมนต์อยู่เป็นประจำด้วยกันนะคะก็มาสวดกันนะคะมีอ๋อตอนนี้ก็มีทั้ง เอ็ม หนึ่ง ตลาดนัดนะคะแล้วก็ เอ็ม สอง นะคะห้องพลังจิตนะคะของครูจันนี่นะคะแล้วก็ตอนทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็สองทุ่มครึ่งก็อ่ามหาจักรพรรดิเนาะห้องพลังจักรพรรดินะคะก็ไปเจอกันแล้วก็ไปสร้างบุญบารมีพลังงานดีๆร่วมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สุขสันต์วันมาค่ะ <laughs> นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมีความสุขแล้วก็ได้รับบุญกุศลนะคะที่ท่านได้ทำแล้วก็ ได้แบ่งปันได้แผ่ให้กับผู้คนสรรพสัตว์เทวดาทั้งหลายเนาะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกบุญกุศลของท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามาร่วมชมนะคะทั้งย้อนหลังทั้ง สดนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ครูจอนนี่ด้วยนะคะที่ให้ มีให้โอกาสในการที่แชร์นะคะแชร์ไลฟ์นะคะสดเข้าไปในกลุ่มเสกจิตชีวิตปาฏิหาริย์ด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเร็วมาก